และสำหรับใครที่เป็นสาวกของหนุ่มไคแห่งวง EXO นะคะ ต้องไม่พลาดคอนเสิร์ตเดี่ยวของเขาเลยนะ แสดงว่าต้องไปดูมาแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าคอนเสิร์ตเดี่ยวของเขาที่จัดแบบออนไลน์เนี่ย เห็นเขาบอกกันว่าฮอตแบบครองเทรนด์ทวิตเตอร์แบบสุดๆเลยค่ะ ไม่ได้ครองเทรนด์แค่ในประเทศเราด้วยแต่หลายประเทศมากๆนะคะ ถัดจากการ comeback ในรอบ 1 ปีกับผลงานเพลงเดี่ยวลำดับ 2 ซึ่งก็ใช้ชื่อที่แสนจะน่ากินมากว่า Peaches ค่ะ ทางด้านของไคหรือว่าคิมจงอินนะคะ member แสนฮอตแห่งบอยแบนด์วง EXO เนี่ยก็ได้จัดคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกทางออนไลน์ เมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมานี้เอง กับงาน Beyond Live Hashtag นะคะ Cinema ไค Floor ผ่านแพลตฟอร์มคอนเสิร์ตแบบคิดค่าบริการเข้าชมทางออนไลน์ โดยเฉพาะแห่งแรกของโลกค่ะ โดยโชว์จากหนุ่มไคนั้นนำเสนอในรูปแบบเสมือนภาพยนตร์ที่ผสมผสานหลากหลายบทเพลงแล้วก็เวทีอันมีเอกลักษณ์ รวมไปถึง visual สุดทันสมัยกับ 16 บทเพลงที่แฟนๆ ต่างเต็มอิ่มและประทับใจนะคะ โดยชื่อคอนเสิร์ตว่า Claw เนี่ยก็มาจากการรวมกันของชื่อไคแล้วก็ Floor ซึ่งหมายถึงเวทีเข้าด้วยกัน เพื่อจะสื่อถึงเวทีที่เปิดเผยตัวตนอันมีเอกลักษณ์ของหนุ่มไคนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในฐานะ performer ระดับ world class และก็ความยอดเยี่ยมของโชว์นี้นะคะ ก็ทำให้แฮชแท็กที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นไค Beyond Live แล้วก็แฮชแท็กไค First Concert เนี่ยฮอตครองเทรนด์ Twitter แบบ Real Time ในหลายประเทศทั่วโลกเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่เกาหลีใต้ บราซิล เปรู เม็กซิโก โดมินิกัน อินโดนีเซีย สิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ รวมถึงประเทศไทยเราด้วยจ้า ไม่แปลกใจที่จะฮอตครองเทรนด์ทวิตเตอร์แบบเรียลไทม์ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าหนุ่มคนนี้เขาฮอตมากจริงๆ